ฮัลโหล ก็คือหนูอะ กำลังจะไปเรียนใช่ไหม ก็เลย ฮัลโหล ก็เลยมาไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆตอนแรกคือ หนูอะกำลังคิดว่า หนูจะหาวันไลฟ์ตอนไหนดีที่จะแบบว่ามาชวนทุกคนไปคอนเสิร์ตใช่ไหม แล้วหนูก็แบบ ไม่มีเลย ไม่มีเลย แบบไม่มีเลยที่จะ ที่จะว่างมาไลฟ์หาทุกคนใช่ไหม แล้วก็คือวันนี้หนูแบบมีเรียนบ่าย ก็เลยมาก่อน <laughs> ฮัลโหล ทำไมมาตอนนี้ ก็คือนั่นแหละ <laughs> ก็คือหนูอะอยากมาไลฟ์ชวนทุกคนไปคอนเสิร์ตใช่ไหม แต่ว่า คือหนูอะ มีแต่ ติดเรียน ติดเรียนเสร็จแล้วก็ ติดซ้อมตอนดึกด้วย ก็เลยแบบ ก็เลยไม่มีเวลาเลย วันนี้ก็เลย ก็เลยมาหาทุกคนก่อน <laughs> เขายังเจ็บอยู่ไหม ยังเจ็บอยู่เรื่อยๆนะคะ มันแบบ กรอบแกรบกรอบแกรบ ช่วงนี้ยุ่งไหม ซ้อมหนักไหม ค่อนข้างหนักเลยนะคะ ก็เลยแบบ พอว่างก็เลยอยากมาชวนทุกคนเลย มาในชวนนักศึกษาเลยทีเดียว ใช่ ยังเรียนอยู่แอบอาจารย์ดู เฮ้ย ทำไมอ่ะ สาวแว่น <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมหน้าจอ เฮ้ย ได้เลย เพราะว่ารอบนี้มี Pay per view ใช่ไหมทุกคน กำลังดูแฟนแคมน้องพาวน้องพาวมาเลย จริงหรือเปล่า ฝากปั่นวิวด้วยนะคะ <laughs> ลูกแม่ สวัสดีครับ ซื้อบัตรออนไลน์แล้วดีมาก ก็คือแบบว่า คือหนูว่า แวะมาชวนทุกคน แบบว่าอยากแบบ อยากชวนทุกคนไปดูคอนเสิร์ตมากเลย แบบ คือ ที่บอกไปใช่ไหม แบบ เฮ้ย เพิ่งเห็นแว่นนี้มา คือบอกไปตอนที่ไลฟ์ กับเจนห้าว่าแบบ เฮ้ย มันจะมี มันจะมีเพลงที่แบบทุกคนอาจจะได้หนูดูเด้ดูหนูเต้นครั้งเดียวก็ได้นะ อะไรอย่างนี้ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นนะคะ อาจจะเป็น ในไลฟ์ก็ได้ ยังไงก็ได้ ซื้อบัตรแล้วครับ ได้เลย เจอกันที่คอนได้เลย ชวนช้าไปซื้อบัตรไปแล้ว เฮ้ย ซื้ออีกสักใบ <laughs> ไม่เราจะได้ benefit เยอะๆ ซื้ออีกสักใบหนึ่ง เขาจะเต้น Rumor หรือเปล่า หรือเปล่า อุ้ยท้องร้องอะ เช้าเกินไปไม่ได้กินข้าว ไลฟ์ไอจีหาพอตอนโดนเทแป้งใส่โอ้หัวขาวเลยอ่ะ วิ อันนี้คืออะไรคือ มันคือน้ำยาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยววันไหนหนูแบบ หนูมาไลฟ์เป็น เอ็น พี ซี นะคะทุกคน สนุกนะหนูอะ <laughs> ครั้งที่แล้วที่เล่น ซาซามิยุกิต้องได้เป็นเพลงไทยอุ้ยรอเลยขนมทองหยอด ซาซามิยุกิเฮ้ยแค่นี้พอ spoil spoil ซาซามิยุกิ เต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  เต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  นี่ spoil อะไรอะ spoil อะไรทุกคนรู้อยู่แล้วไหมเพลงนี้ ได้ยินยันอะไร แว่นมานี่มา นี่มาแล้วค่ะ <laughs> เอ็ม วี กำไรข้อเท้าค่ะสวยมากวิขอบคุณครับ เสียงเหมือนกบเลยแต่ <laughs> มาครั้งแรกสวัสดีครับสวัสดีครับจริงหรือเปล่า พาต้องร้องภาษาญี่ปุ่นเลยใช่ไหมใช่ค่ะในคอนเสิร์ตยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะ ทุกคน แอบมาซุ่มซ้อมเพลงพิเศษหน่อยครับเอ้ย นี่ทุกคนเพลงพิเศษอะ เป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นด้วยทุกคนจะได้ฟังพวกหนูร้องเป็นเพลงภาษาญี่ปุ่น ซาซามิยุกิ ฝากทุกคน ให้กำลังใจด้วยนะคะ มีใครรอเพลงนี้อยู่ไหม จำเนื้อญี่ปุ่นสู้ๆใช่จำเนื้อญี่ปุ่นคือยากมาก พาไปเรียนเสร็จแล้วหรอยังนะคะหนูมีเรียนตอนบ่าย <laughs> หนูมีเรียนตอนบ่ายหนูก็เลย แอบมาหาทุกคนก่อน เพราะกลัวแบบว่าไม่มีเวลามาชวนทุกคนไปเที่ยวไปเที่ยวคอนเสิร์ต <laughs> อยากให้ทุกคนมาคอนเสิร์ตอ่ะ แต่คือแบบ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ไลฟ์วันนี้หนูก็นึกไม่ออกว่าจะไลฟ์วันไหนนะคะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือแบบซ้อมเยอะมากวันศุกร์ก็คือแบบ ว้าวเลยแล้วก็ แล้วก็วันเสาร์ก็งานแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลย มาไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวหลังงานเรามา recap กัน แอบอยากเห็นพี่พาในยูนิจิงโจ้อ้าวทำไมถึงไม่อยากดูซาซาเมยุกิล่ะ เพราะว่าถ้าเป็นซาซาเม ยุกิ หนูว่าจะ <clears throat> หนูก็จะอยู่ไงแต่ถ้าจิงโจ้หนูไม่ได้อยู่นะอือ ทุกคน พี่สาวหนู ก็คือกำลังไลน์มาว่า ไป คือหนูชวนไปคอนเสิร์ต แล้วก็คือไปคอนเสิร์ต แล้วก็บอกว่างานที่ไหนนะ ยูเนียนหรือเปล่า อุ้ยไม่ใช่บางกะปิ <laughs> เกือบแล้วทุกคน พี่สาวหนูเกือบไปผิดที่แล้ว เกือบแล้วนะคะ มีบัตรคอนเสิร์ตแต่ว่าไปยูเนียนมอลล์ เพราะว่าจำว่าที่เดิม อยากเจอแฟนคลับในมหาลัย เคยเจอด้วยนะทุกคน แต่คือแบบเขาน่าจะจำหนูไม่ได้ แต่คือหนูอะเจอเขาใส่ใส่ชุด ใส่เสื้อ เนโกะ เนโกวอ <laughs> หนูเคยเจอแฟนคลับใส่เสื้อเนโกวอในมอนะคะ พี่สาวเราให้ไปเรียนหรือเปล่า เปล่า พี่สาวจะไปคอนเสิร์ตแต่ว่าจำที่ผิด <laughs> เติมครูแชงจะได้มีแรงไปเรียน ตอนนี้ครูแชงนอนอืดนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูแบบว่า ช่วงเวลาก่อนที่หนูจะออกจากบ้าน หนูต้องทิ้งเวลาเพื่อใช้เวลาในการเติมแชงในการล่ำลาแชง เพราะว่าถ้าไม่ได้ล่ำลาแชงเนี่ย เราใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในการล่ำลาแชง มัวแต่กอด มัวแต่วิ่งตามนะคะ กว่าจะได้ออกจากบ้าน ก็คือถ้าไม่เผื่อเวลาก็คือสายเลยไปงานแฟนมีตแชมพู ในคาหูมีชื่อน้องพาวด้วย หนูเห็นแล้วที่น้องแชมเขียนว่า นี่อะไรนะ ที่หนูเป็นหมามีน้องแชมใช่ไหม พอกลับไป <coughs> พอกลับไปแชงจะงอนถ้าไม่ลา เอ้ย นั่นสิ เป็นไปได้ ระวังอย่าเติมแชงเพลิน ใช่ อยากเห็นแชงตอนอ้อน ไม่เคยเลย ไม่เคยอ้อนเลย แชงไม่เคยอ้อนเลย <laughs> เขาเดินมาเราต้องไปอ้อนเขา เขาเป็นแมวนะ แต่เราเป็นคนเราต้องเดินไปอ้อนเขา <laughs> ทุกคนแล้วคือแบบว่าล่าสุดที่หนูไป ไปเที่ยวมาใช่ไหมคะ แล้วคือหนูพาแชงไปด้วย แล้วคือตอนแรกอะไม่ได้คิดอะไรเลยแบบว่า คิดแค่ว่าหิว แล้วก็อยากกินอาหารทะเล ก็เลยไปร้านที่แบบใกล้ๆหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ลืมว่าแบบ เฮ้ย เราพาแมวมาด้วย แล้วแบบ มันไม่ใช่ทุกร้านที่เอาแมวเข้าได้ใช่ไหม แล้วทีนี้หนูก็เลยเปิดกระจกถาม ถามพนักงานร้านว่าแบบ เออ ขอโทษนะคะ แบบพาแมวเข้าไปกินด้วยได้ไหม แล้วเขาก็เลยบอกว่า พาแมวเข้ามาด้วยได้ครับ แต่พาเข้ามากินด้วยได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> คือไอ้นี่เกินแบบว่าพาเข้ามาด้วยได้แต่กินด้วยได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ คือพี่ไม่ใช่แบบนั้น คือหนูหมายถึงว่า <laughs> พาเข้าไปด้วยได้ไหมแต่คือเราก็แบบ เออ เราก็อาจจะแบบพูดพูดผิดไป <laughs> อาจจะมีการสื่อสารผิดบ้าง แต่ก็คือแบบแอบขำเล็กๆ พี่เขาแบบน่ารักเกินทุกคน แบบแบ่งแชงกินด้วย ใช่วันที่หนูไปกินกุ้งอะทุกคน แบบชอบอะตลก พาแมวเข้ามาได้แต่เอาถังแก๊สเข้าไม่ได้ เฮ้ยนี่แมว ไม่ใช่ถังแก๊สนะคะ นี่สีส้ม เผื่ออาหารไม่ถูกปากแชงไง อันนี้ร้านกวน ไม่คือเขาอาจจะแบบซื่อๆไง แบบน่ารักดีนะคะทุกคน อ๋อตอนถ่าย เอ็ม วี กำไรเป็นไงบ้าง เออ ยังไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังเลย ก็คือแบบ จริงๆคือ เอ็ม วี กำไรข้อเท้าเนี่ยคือ พวกหนู คิวแต่งหน้าคือแบบตีสามค่ะทุกคน ตีสาม เพราะว่าเริ่มถ่ายทำกันแบบหกโมงเจ็ดโมงประมาณนั้นเลยนะคะ เพื่อแบบว่าให้แสงมันแบบนัวนัวนวลนวลอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็ที่ที่ทุกคนเห็นว่าแบบ ที่เป็นรูปโปรโมทเนาะว่าแบบบางคนถ่ายในสวนบางคนถ่ายในอาคาร เพราะว่าระหว่างที่ถ่ายในสวนนะคะ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมานะคะ <laughs> ก็เลยแต่คิวมันยังมีเนาะ เราก็เลยแบบมีการถ่ายในอาคารเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วแบบจริงๆตอนแรกคือ หนูอะไอ้ตรงท่อนที่เต้นข้างนอกใช่ไหมคะ เต้นตรงตารางหมากรุกที่เหมือน Alice in Wonderland อะ <laughs> ทุกคนคือมันเป็นตารางหมากรุก แล้วแบบคือพื้นอะเป็นตารางหมากรุก แล้วบรรยากาศต่างๆ สวน แล้วก็มีดอกกุหลาบอะไรเงี้ย Alice in Wonderland มาก มองยังไงก็ Alice in Wonderland <laughs> แล้วคือตอนนั้นคือแบบเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก แล้วแบบคือตอนที่กำลังถ่ายซีนเต้นอยู่ก็ฝนตกแล้วก็รีบวิ่งกลับเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วอยู่แดดก็ออกเปรี้ยงมาก แล้วพอออกมาเต้นอะทุกคนท่อนที่แบบ ท่อนที่บูชาน้ำมนต์ <laughs> ท่อนที่บูชาน้ำมนต์คือแบบนั่งไปแบบเข่าโดนพื้น คือแบบร้อนมากแบบเหมือนเข่าจะละลายติดพื้นไปเลย แล้วแบบหน้าทุกคนคืออย่างเงี้ย <laughs> คือมองหน้ากันแล้วแบบร้อนไม่ไหวแล้ว อย่างนี้เลย แบบไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว แต่ก็คือแบบโอเคอยู่นะคะ แล้วทุกคนคือที่หนูล้อตัวเองว่าเข้าถึงบทบาทอะแบบที่หนูหลับอะคือหนูหลับจริงทุกคน หลับเลย หลับ คือแบบ คือ มันง่วงมาก มันตื่นแบบ คือคิวแต่งหน้าตีสามมันตื่นตีสองนิดๆอย่างเงี้ย แล้วแบบ แล้วคือมันง่วงมาก แล้วซีนนั้นคือซีนแรกๆ แล้วคือแบบว่า พอได้หลับตา มันก็เคลิ้มไง มันก็เคลิ้มเลย เราก็เลยเป็นนักแสดงสมบทบาท ทำตามบทที่ได้ เขาบอกให้หลับ เราก็หลับ หลับเลย ทั้งๆที่หนูยืนอยู่อะทุกคน แต่หนูหลับ ไม่เข้าใจอะ แล้วแบบ ก็ แล้วทุกคนรู้ป่ะ ท่าที่แบบ ท่าที่แตะไหล่ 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 เรายกขา ทุกคน อันนี้นะคะ ทุกครั้งที่มีการเต้น <laughs> เกียวย่ามันจะอยู่ข้างหลังหนูใช่ป่ะ แล้วเหมือนมันกลัวล้มอ่ะ มันจะเกาะไหล่หนูแบบ หนูแบบ ไอ้เกด <laughs> มันเกาะไหล่หนูแรงมาก ทุกรอบ คือนี่คือนินทาน้องแหละ <laughs> แต่เกียวย่าอมยิ้มน่าจะฝันดีจริง เหมือนหลับในเวลาขับรถ เออใช่ทุกคนระวังนะคะ แบบการพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วแบบขับขี่อะไรเงี้ย ให้ทุกคนระวังนะ แต่หนูเป็นการพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วไปถ่าย เอ็ม วี นะคะ อันนี้บอกได้หรือเปล่า ได้แหละเนาะ คือจริงๆแล้วคือวันที่ถ่าย เอ็ม วี อะ คือก่อนหน้าวันถ่าย เอ็ม วี อะ หนูอะไปเที่ยวมาด้วย <laughs> หนูไปคอนเสิร์ตมา พอหนูไปคอนเสิร์ตมา หนูก็กลับมา ก็ค่อนข้างแบบดึกนิดนึง หนูกลับมาพร้อมเกตใช่ไหม กลับมากับเกตอะไรเงี้ย แล้วแบบ แล้วก็เลยมานอนที่ห้องไข่มุกอะไรเงี้ย แล้วก็คือกลับมาถึงก็แบบสี่ทุ่มห้าทุ่มแหละ ตื่นตีสอง แบบ <gasps> ถือว่าสมบทบาทแทบทุกคน เออแชงทำอะไร โอ้ย นอน อือฮึ ถือว่าสมบทบาทแทบทุกคนใช่ไหม มีแต่แก๊งฝั่งนู้นนะ หนูรู้ว่าเขาขำกันอยู่ เขาบอกเขาขำกัน เอาใจช่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทิ้งน้ำหนักไปที่คนอื่น ใช่ บางทีหนูก็แอบสงสารปามี่นิดหน่อยว่าแบบ หนักไหมนะ ขอโทษนะ แต่ว่าเราหลับไปแล้วอะ <laughs> แอบไอ้นี่มาก แอบใช้หน้าที่การงานในทางที่ถูกต้อง เอ๊ะ ถูกไหม ถูกแหละเนาะ แต่ชุดสวยมากเลย เอ้ย ใช่ไหม หนูก็รู้สึกว่าชุดน่ารัก เหมือนชุดบัลเล่ต์เลย หนูว่าชอบชุดหนูเพราะแบบ มันกระโปรงมันฟูๆออกมา เหมือนชุดบัลเล่ต์เลย แล้วแบบตอนที่หมุนอะไรเงี้ย มันน่ารักนะ เหมือนชุดบัลเล่ต์ อืม เฮ้ยทุกคน อาจจะผลจากการเติมแฉ่งนะคะ อืม อุ้ยจะสิบเอ็ดโมงแล้วอะ มันเห็นแสงไฟสะท้อนใช่ไฟไลฟ์ครับ นี่ใช่ไหม หนูเปิดอยู่ตรงนู้นอะเพราะว่า หนูยังอยู่บ้านอยู่เลยทุกคนนี่รูปหนู หนูยังอยู่บ้านอยู่นะคะหนูเรียนตอนบ่าย แต่กำลังจะสิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวต้อง รีบออกจากบ้านแล้วนะคะ ชุดแบบองค์หญิงตัวจิ๋วทานข้าวเที่ยงยังยังเลยวันนี้ไปเรียนเหรอลูกใช่แล้วค่ะมาหมี วันนี้หนูต้องไปเรียน นึกว่าอยู่มอแล้วยังครับ อืม ก็กลัวอยู่เหมือนกันก็จะเลิกเล่นตีหนึ่งตีสองระวังนะคะแบบ เลิกแบบเวลาเลิกงานดึกหรือว่าเวลาแบบว่าทำอะไรดึกแล้วแบบต้องขับรถหรืออะไรก็ระวังด้วยนะทุกคน ไปดูช็อตน้องแชมมาเยอะเลยหุยอันนี้ขิงหรือเปล่า คิดว่าอยู่มหาลัยก็สงสัยทำไมอุปกรณ์พร้อมมากยังอยู่บ้านอยู่นะคะ <laughs> ตั้งใจเรียนนะน้องพาขอให้ไม่หลับในคาบได้เลยค่ะคุณค่ะ เห็นน้องแพรเป็นท่านรองแล้วอยากเห็นน้องพาเป็นท่านรอง เอ็น ไฟ โหทุกคนมันก็แบบหนูเพิ่งขึ้นทีมได้ยัง ถึงเดือนยังถึงเดือนแล้วแค่เดือนเดียวเองนะคะทุกคนแต่ว่าถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะคะหนูก็ จริงๆก็แบบ ก็อยากก็อยากอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> หวังว่าสักวันจะมีตำแหน่งให้หนูเหมือนกันนะคะเหมือนที่น้องแพรพูด <laughs> สู้ๆนะไม่ว่าเรื่องเรียนหรือเรื่องซ้อมเป็นกำลังใจให้พาเสมอได้เลยนะคะฝากด้วยนะดูแลสุขภาพนะเป็นห่วงพี่ๆเหมือนกันนะคะดูแลสุขภาพด้วยฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังมากนะคะช่วงนี้ <laughs> แต่งตัวตั้งแต่เก้าโมง เฮ้ยไม่ขนาดนั้นสิบโมง อย่าลืมทานข้าวได้เลยค่ะทุกคนก็อย่าลืมทานข้าวนะหนูแอบหิวแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงหนูจะบายบายแล้วนะทุกคน เดี๋ยวต้องเติมแชงก่อนออกไปข้างนอกด้วยนะคะ <laughs> เราต้องเติมแชงก่อนออกไปเรียนไง แล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคน มีวันที่ดีนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์หนูนะแล้วก็ อย่าลืมนะคะคอนเสิร์ต next chapter chapter next <laughs> chapter next เนาะ chapter next นะคะของพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท Gen สี่ Gen ห้า Gen หก ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้แอท Gen สอง Gen สาม Gen สี่ นะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตสำหรับของ Next Gen ของพวกเรารับรองว่าแบบเป็นอะไรที่น่าจะแบบแปลกใหม่แล้วก็ได้โชว์อะไรที่ทุกคนอาจจะแบบ ยังไม่เคยเห็นกันอะไรอย่างนี้แล้วก็ มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนนะคะ มีเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมมีเพลง มีเพลงคริสต์มาสด้วยนะคะฝากด้วยนะ <laughs> บายบาย ขอบคุณที่แวะมาให้เติมพาวได้เลยค่ะ <laughs> บายบายนะ ขอให้เขาไม่เจ็บมาก ขอบคุณค่ะ หนูมีที่รัดเขาแล้ว ซื้อแล้วรอดูได้เลย วันอาทิตย์ก็รอดูลูกสาวน้องพาวต่อ ใช่ใช่วันอาทิตย์ก็มีคอนเสิร์ตของ Gen หนึ่ง ซี จี เอ็ม ด้วยนะคะ <laughs> เจอกันวันคอนได้เลย นอนรอหน้าห้าง เฮ้ย ไวไป ได้เห็นน้องพาวแต่เช้าก็เป็นวันที่ดีแล้ว กินข้าวให้ดูก่อน เอ้ย อะไรขนาดนั้น แต่เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะคะ <laughs> บายบาย see you at Saturday ได้เลยค่ะ บายบายนะ คริสต์มาสปีนี้มาไวดีจัง เฮ้ย เราก็ต้องเริ่มก่อนไง มาก่อนกัน ขอบคุณที่มาอัปเดตเจอกันวันเสาร์ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันเสาร์ถ้าแบบว่าเลิกคอนเสิร์ตไวอาจจะมา recap เลยนะคะ หรืออาจจะ recap วันอาทิตย์ดูอีกทีหนึ่ง โอเคนะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนนะคะทุกคน บ๊ายบาย